อสูรพลิกฟ้า ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่ <coughs> ใครยังไม่ได้ส่งก็ส่งเข้ามาด้วยล่ะ ส่งได้ที่ Facebook เลยนะทุกคน โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับก็อาจจะสั้นอีกแล้วนะครับเนื่องจากในช่วงที่ผมแปลเนี่ยคือใช้เวลานานมากนะครับผมเริ่มแปลตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เสร็จเที่ยงของวันนี้เองนะครับคือเรียกได้ว่างานรีบสุดๆไปเลยนะครับถ้าน้องคนไหนที่ส่งแฟนอาร์ตมาเนี่ยก็จะรู้อยู่นะครับว่าผมตอบทันทีเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังเร่งแปลอยู่นะครับคือคำศัพท์มันเยอะแล้วก็ยากนะครับแล้วทีนี้พอผมแปลไปเนี่ยผมก็คิดว่า มันน่าจะพอดีกับคลิปประมาณ 14-15 นาทีเนาะปรากฏว่าแปลออกมาแล้วได้แค่นี้เท่านั้นเองนะครับก็ต้องขออภัยน้องๆอีกทีด้วยนะครับผมเอาไว้เดี๋ยวคลิปของพรุ่งนี้เดี๋ยวจะชดเชยให้ละกันเนาะ นี่นะนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันไม่เพียงแค่เจ้าปีศาจตนนี้ยังไม่ได้รับความเสียหายใดๆจากการโจมตีของเราแต่กลับสามารถรับดาบของเราได้ด้วยเพียง2นิ้วเท่านั้นอย่างนั้นเหรอ จัสมินพูดถูกเป็นไปไม่ได้เลยที่เราสามารถฆ่าเจ้าปีศาจตนนี้ได้ด้วยพลังที่มีอยู่ในตอนนี้ แบบนี้แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย1 เดือนต่อมาในชีวิตแรกที่ผ่านมา ข้าถูกวางยาพิษจนตาย ในชีวิตที่สองของข้านั้น ข้าได้กระโดดจากหน้าผาลงมาเพื่อฆ่าตัวตาย และกลับชาติมาเกิดใหม่ในชีวิตนี้ หากจะให้ข้าตายข้าไม่เคยเสียใจเลย แต่ทำไมกัน ทำไม ข้าถึงต้องมาตายเพราะความอดอยากแบบนี้ด้วย ข้านะ ไม่ยอมมาตายด้วยเหตุผลง่ายๆแบบนี้หรอกนะ แบบนี้ มีแต่ต้องเสี่ยงเท่านั้น เฮ้นี่มันร่างของมังกรชั้นปราณจักรพรรดิที่ข้าช่วยเจ้าจัดการตั้งแต่ตอนนั้นนี่นาอย่าบอกนะว่าเจ้าจะกินมังกรตัวนี้แทนอาหารน่ะข้าขอเตือนเจ้าไว้ก่อนเลยนะว่าพลังในเลือดและเนื้อของมังกรชั้นปราณจักรพรรดิตัวนี้น่ะไม่ใช่สิ่งที่ร่างกายของเจ้าในตอนนี้จะรับไหวหรอกนะถ้าเจ้ากินมันเข้าไปจริงๆแล้วล่ะก็เจ้าได้ตายแน่ แล้วเจ้าจะให้ข้าทำยังไงได้ล่ะในเมื่อตอนนี้ข้าไม่มีทางเลือกอื่นเลยหากข้าไม่ทำข้าก็ต้องตายอยู่ดี ยา เจ้าเด็กคนนี้มันบ้าไปแล้วหรือยังไงกันนะที่ดื่มเลือดมังกรชั้นปราณจักรพรรดิเข้าไปตรงๆแบบนั้นเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่แกไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วหรือยังไงกัน ข้านะ ไม่ยอมตายง่ายๆหรอกนะ ถ้ายังไม่ได้ฆ่าเจ้า ดีงั้นขอข้าดูให้เห็นกับตาหน่อยเถอะว่าเจ้าจะทนได้อีกสักกี่น้ำด้วยเลือดของมังกรชั้นปราณจักรพรรดินั่นหากเข้าไปในร่างกายโดยตรงของผู้ที่อ่อนแอแบบนั้นแล้วมันจะตรงเข้าไปทำลายอวัยวะภายใน ทั้งกระดูกและเลือดรวมถึงเส้นลมปราณอีกด้วยถ้าหากว่าเด็กคนนี้ไม่ตายร่างกายก็คงไม่พ้นต้องกลายเป็นคนพิการแน่ เส้นลมปราณของข้านะ ถูกสร้างขึ้นมาใหม่จากเทพที่แท้จริง ด้วยเลือดของมังกรเพียงแค่ 2-3 หยดนี่นะ ไม่มีทางหรอกนะที่จะทำอะไรเส้นลมปราณที่แท้จริงของข้าได้นะปราณมหาวิถีแห่งโพธิสัตว์ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ไม่ว่าจะอีกกี่ครั้งที่ข้าต้องล้มลงตัวของข้าก็จะแข็งแกร่งขึ้นและปลดล็อกขีดจำกัดใหม่อยู่เสมอเพราะอย่างนั้นแล้วสิ่งที่ข้าต้องทำก็คือการก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดให้ได้ไม่ว่าร่างกายของข้าจะต้องเจ็บปวดมากแค่ไหนไม่ว่าจะต้องล้มลงอีกสักกี่ครั้งก็ตามข้าก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้นี่ ไม่กี่เดือนต่อมา <laughs> ข้าผู้นี้คือราชาแห่งปีศาจตั้งแต่ข้าเกิดมาไม่เคยเห็นมนุษย์ธรรมดาอย่างเจ้าทำเรื่องบ้าๆประหลาดได้ขนาดนี้มาก่อนทุกๆครั้งที่ร่างกายของเจ้าเสียหายเส้นลมปราณของเจ้าก็จะทำการทะลวงระดับขึ้นไปได้ ซึ่งภายในเวลา6 เดือนสั้นๆที่ผ่านมานี้เจ้าสามารถทะลวงผ่านเลยระดับขั้นของปราณจิตไปได้แล้วถือว่ายอดเยี่ยมไม่เบาเลยนี่ไอ้หนู ความรู้สึกนี่มัน ฮะเด็กคนนี้สามารถทะลวงระดับขั้นไปถึงชั้นปราณปฐพีแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย อสูรผลาญใจ เจ้าปีศาจเรามาสู้กันอีกสักครั้งเถอะนะโดยการทะลวงชั้นปราณเข้าสู่ระดับขั้นปราณปฐพีนี่ทำให้ข้าสามารถเปิดด่านประตูพลังอัคคีผลาญใจได้โดยไม่ส่งผลเสียกับร่างกายเลยนี่มันเยี่ยมสุดๆไปเลย สามารถทะลวงผ่านระดับขั้นไปจนถึงชั้นปราณปฐพีได้ภายในระยะเวลาอันสั้นแบบนี้ก็น่านับถืออยู่นั่นแหละนะแต่ว่าด้วยพลังที่ห่างไกลขนาดนี้นะมันยังไม่เพียงพอที่จะฆ่าข้าได้หรอกนะ <laughs> อี ย่า ฮะ นี่ขนาดข้าอยู่ในระดับปราณปฐพีแล้วแต่ความห่างชั้นก็ยังต่างกันมากราวฟ้ากับเหวเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยแต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าเพิ่งได้ใจไปล่ะมันจะต้องมีสักวันนั่นแหละนะที่ข้าจะสามารถฆ่าเจ้าได้ ขำเจ้าทำให้ได้อย่างที่พูดก่อนเถอะแล้วค่อยมาคุยว่าโอ้อวดแบบนี้แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันคงจะไม่มีวันนั้นอย่างแน่นอน สิ่งที่เจ้าพูดมามันจะจริงหรือไม่ เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน ฮิต หลังจากที่ข้าทะลวงผ่านระดับขั้นมาได้ พลังไฟของท่านเทพหงสาในตัวข้าก็แข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย ดีละถ้าเป็นแบบนั้นก็ขอข้าลองดูหน่อยก็แล้วกัน วิหกเพลิงทลายภูผา ช่างเป็นพลังไฟที่แข็งแกร่งจริงๆถึงขนาดทำอันตรายกับตัวข้าได้ขนาดนี้โอ้ระบำเพลิงเทพหงสาย่า ผมดาบเทพหมาป่าสวรรค์ ร่างกายของข้าถูกป้องกันด้วยพลังปราณแห่งธรรมชาติด้วยปราณระดับนี้แม้แต่ผู้ที่อยู่ในระดับสูงสุดของชั้นปราณฟ้าก็ยังยากที่จะทำอะไรข้าได้ แต่ถึงกระนั้นเจ้าหนูนี่ก็ยังสามารถทำความเสียหายต่อร่างกายของข้าได้ถึงจะบอกว่าเด็กคนนี้อยู่แค่ในระดับชั้นปราณปฐพีแต่พลังของมันที่ปล่อยออกมานั้นถือได้ว่าอยู่ในระดับชั้นปราณฟ้าเลย ช่างเป็นคนที่น่ากลัวจริงๆเลยนะแต่ก็น่าขันยิ่งนักข้าผู้เป็นราชาปีศาจผู้นี้เนี่ยนะจะถูกเด็กมนุษย์ธรรมดาธรรมดาทั่วไปทำร้ายได้นะย่า ไม่ต้องรีบร้อนไปยังไงซะตัวเราก็ไม่ยอมให้เจ้าหนุ่มนี่ต้องตายหรอกนะฮึบย่า การโจมตีของเจ้าปีศาจเมื่อกี้รุนแรงจนสามารถทำลายเส้นเอ็นของข้าได้ถึง10จุดเลยทีเดียว โชคดีที่ร่างกายของข้าผ่านการบาดเจ็บจากการดื่มเลือดของมังกรตัวนั้นมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว การบาดเจ็บเพียงแค่นี้น่ะทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ เจ้าเด็กคนนั้นมันฟื้นฟูร่างกายด้วยวิชาอะไรกันแน่ ด้วยการโจมตีเมื่อกี้นั้นขนาดผู้ที่อยู่ในระดับชั้นปราณฟ้ายังต้องใช้เวลาเกือบครึ่งชีวิตถึงจะสามารถฟื้นฟูร่างกายให้สามารถกลับมาเป็นปกติดังเดิมได้อีกครั้งแต่ว่าเด็กคนนี้สามารถทนรับแรงปะทะรวมถึงบาดแผลบนตัวของมันก็ยังปราณมหาวิถีโพธิสัตว์นี่นะถึงแม้จะขึ้นชื่อได้ว่าเป็นการฝึกพลังปราณรูปแบบหนึ่งแต่ความแข็งแกร่งของการใช้พลังปราณนี่นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับร่างกายของผู้ใช้ หากแต่ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณและตัวตนของผู้ใช้ต่างหากล่ะ ระดับชั้นของปราณน่ะจะมอบความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของผู้ที่ใช้มัน แต่ความแข็งแกร่งของตัวตนและความเป็นธรรมชาติปัจเจกนั่นน่ะคือพลังที่เป็นหนึ่งเดียวกันรวมกับธรรมชาติ ซึ่งตามปกติแล้วพลังทั้งสองอย่างนี้ล้วนแล้วแต่อยู่ในคนละส่วนกันแต่หากเมื่อใดก็ตามที่ผู้ใช้พลังปราณมีความแข็งแกร่งมากพอแล้วล่ะก็จะสามารถดึงพลังทั้งสองนี้ออกมาใช้ร่วมกันได้ซึ่งความแข็งแกร่งของพลังปราณมหาวิถีโพธิสัตว์นี่นะไม่ได้มาจากการต่อสู้หากแต่มาจากการฝึกฝนในการหยั่งรู้มากกว่าครึ่งปี และด้วยการที่ต้องเผชิญหน้าต่อความตายนับครั้งไม่ถ้วนจากการที่ต้องดื่มเลือดและกินเนื้อของมังกรนั่นทำให้ข้าสามารถปลดล็อกขีดจำกัด และเมื่อถึงตอนนี้ตอนที่ข้าได้ทะลวงผ่านมาจนถึงขั้นปราณชั้นปฐพีนี่นั่นก็เลยทำให้ปราณมหาวิถีแห่งโพธิสัตว์ของข้าแข็งแกร่งขึ้นจนอยู่ในระดับขั้นที่3แล้วยังไงล่ะ
ไม่เลวไม่เลวทีนี้ก็ถือได้ว่าหากเจ้าอยู่ในทวีปเมคาครามเจ้าก็จะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ฝึกยุทธระดับสูงแล้วล่ะนะ ในขณะเดียวกันนั่นเองหากเจ้าอยู่ในทวีปเมคาครามก็ยังถือว่าเจ้าอยู่ในระดับผู้ฝึกยุทธระดับกลางค่อนไปทางสูงอยู่ดียังไงก็ตามเจ้าเองก็จงอย่าได้ใจเกินไปนักล่ะ เพราะว่าการทะลวงผ่านไปยังขั้นถัดไปน่ะคงไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านๆมาแล้วล่ะนะซึ่งทุกๆ3ระดับขั้นที่เจ้าก้าวขึ้นไปนั้นน่ะจะถูกแบ่งออกไปซึ่งตอนนี้เจ้ายังอยู่ในระดับเริ่มต้นอยู่เท่านั้นซึ่งปราณมหาวิถีแห่งโพธิสัตว์ตั้งแต่ขั้นที่4เป็นต้นไปจะถือว่าอยู่ในระดับกลางโดยความยากระดับนี้น่ะหากเป็นร่างกายของคนทั่วไปแล้วถือได้ว่ายากในระดับที่ไม่ต่างอะไรจากการปีนเขาขึ้นไปบนสวรรค์เลยก็ว่าได้ แต่ก็นั่นแหละนะถ้าหากว่าเจ้าสามารถไปถึงระดับขั้นที่4ได้แล้วล่ะก็ปราณมหาวิถีแห่งโพธิสัตว์ก็จะทำให้ร่างกายของเจ้าแข็งแกร่งมากขึ้นถึง 50,000 ชั่งเลยทีเดียวล่ะนะ